ว่าอยู่ลาวบ่ได้เฮ็ดเนาะอ้ายกับน้องก็บ่ได้มาเฮ็ดครับ ย้อนเล่นบ่แม่ สบายดีสวัสดีครับ
สบายดีสวัสดีจ้า
<laughs> วันนี้อยู่ตลาดแล้ว
จ้ามาเลาะซื้อของไว้เฮ็ดห่อข้าวสากมื้ออื่นเนาะ
มาหยัง มื้ออื่นวันศีลเนาะครับ
จ้า
เราเฮ็ดข้าวสากครับผม
ยายมีได้แล้ว แต่ว่าอันใดที่บ่มีก็ มาหาเพิ่มเนาะ
จ้ะ
เพราะว่ายายห่ออยู่บ้านแล้ว แต่ว่าน้องหงกับ สิมาสิมาหาเอาเพิ่ม เพราะว่า บางอันก็ยายว่าว่าบ่มีเนาะ
บางอันก็ยังขาดอยู่เนาะ
ก็ได้หาอย่างนี้จะหาแนวคาดไว้ใส่ แต่ว่ายายเกี่ยมแล้วแล้วห่อแล้ว อยู่บ้านแหละมื้อแลงน้องหงก็สิเข้าเมื่อ
ไปครับ ลงไปย่างรอตลาดนำกันครับ
ในเดี๋ยวเป็นห่อก็มีอยู่ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
จ้ะ
เดี๋ยวเป็นห่อ
มาแบบด่วนๆเลยครับคลิปนี้ ไปลงไปข้างล่างกันย่างตลาดนำกันครับ เบิ่งรถนำนะ จ้ะ
เอาแล้วเป็นถุงจังซี่ไป
อ่ะเบิ่งย่างยัง น้ำปั่นปะ
เรื่องบ่ทัน
น้ำเต้าหู้มาได้บ่เนี่ย
เอาเอาเป็นถุงจังซี่บ่ไป
เออเป็นถุงชุดสำเร็จก็มี
เออ
นี่พี่ประจำชุดสำเร็จมาแล้ว
เอาเอาเป็นถุงสำเร็จที่ก็ดีเนาะ
นี่เอาเป็นแพ็คนี้ก็ได้เด้อ
จ้ะเดี๋ยวไปหาเบิ่งอันนั้นก่อนเดี๋ยวไปหาไปหาเบิ่งข้าวต้มก่อนเนาะ จ้ะเดี๋ยวจะมาเอาไปหาเบิ่งข้าวต้มสุกหานั่นบ่
ทางผิดได้ข้าวต้มทางผิด ใช่นี่เดี๋ยวข้าวต้ม นี่ยายขายข้าวต้ม
เอาเอาห้าสิบเนาะหลายพอเนาะ
จ้ะ
อันนี้ห้าสิบ จะเอาอันห้าสิบ
โม่ใหญ่ก็ต้มหลาย เพราะว่าบุญข้าวสากหม้ออื่น ผักไทยปะ
เขาบ่ทันได้ห่อเนาะที่ใส่ก็จะมีกล้วย
ปล่อยเจ้ โอเค จ้ะ กอยมีกล้วย งานตลาดหาซื้อแนวไปเฮ็ดข้าวสากอื่น จ้ะ
อ่า ถ้าเอานี่ใส่
หึ
อันนี้กอยปะ เนี่ย
แม่นี่ละกอย
เอาเอาเจ้าฮอ ถามถามยายเพื่อนอันเจ้าค่ะแค่จักบาท
กอยขายยังไงครับ
เท่าไดก่อน
สิบบาท
เอาสองเอาไหมเอาวะเอาอะไรอัน
เอาไปยักหา
เอาใส่อันละน้อยดิไม่ใส่อันละกล่องเลย
เอาจักสามกล่องก็ได้ สามกล่องจ้ะ
ไอ้ขนมเอาขนมได้ปะ
สิบบาทข้าวต้มมันจะนี่จะมัน
ไม่ค่ะอันนี้ข้าวต้มอันนี้ขนม
อ่า อืมนี่มัน อันนี้มันนก
ใส่
มันนกเขาจะเอาไปคนทั้งดง
อืม
คนหยาก็ยังเด่น
เอาว่าขนมอันนั้น
อืมเอาไปทำ
แปดสิบ
ครับ มาไอถือมา จ้ะ ทางทอน
เอาอันนี้เอาหนึ่งแล้วบ่
ย่างกล้วย
ช่วย
ดอกไม้มีหรอบอก
แต่ว่ายายว่ามีทุกอย่างแล้วขาดแต่สามสี่อย่างนี่ว่าสัน
อืม
ไปหาเบิ่ง
ต้องถามยาเถ่า
เป็นมา มาแอปเปิลมากอย่างนั้นแหม
<laughs> เพราะว่ายาเป็นคนจัดอยู่บ้านเนาะ
อ๋อแสดงว่าเอาเอาไปแพ็คนึงบอกว่ายามันเขาให้ผสมหลายๆอย่าง เอาไหม เอาต้มขนมซอยได้แล้ว
รอเบิ่งอยู่ครับ
อันนี้ปิ้งปลาหกโซ เอาให้เราจะซื้อแล้วเราจึงไปอ่า อ่านั่นแม่ไอ้เขาจึงไปเอาไส้อะแม่ อันอันนี้แพ็คเท่าไหร่ เอาอันนี้สักแพ็คมาพอ
สองบ่
เอาอันนี้ แพ็คละห้าสิบบาท เอาอันเอาจากแพ็คใหญ่จึงพอนี่
ยี่สิบอันหมดเลยทั้งหมด
ทั้งหมด
ให้พ่อกับแม่ของนำ
เอาไปเอาไปเนาะถ้าเอาสองแพ็คมันสองแพ็คก็ร้อยหนึ่งเอาสองแพ็คบ่ใหญ่ ใหญ่มีมีหลายกล้องเหมือนนะ อ่าของหก อ่าได้ครบแล้วยาย หาป่าไปด้วย จ้าจ้า
ไป
เอานี่เนาะ
ไป
อันอันเป็นถุงคือกันหรือว่าคนละ
คือกัน ถุงละห้าสิบคือกัน
อันนี้หากว่ามีอันมีอันมีส้มโอ หรือว่าจะเอาเรื่องสองอันจัง
อืม
ราคาซ้ำกัน
แม่นค่ะ
เอาเอา
อันนี้อันนึงอันนี้อันนึงเนาะ
ยานบ่พอหลายเนาะ
อ่าเป็นร้อยหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเอากล้วย สาวงาม
ข้าวกันจ้ะ แม่ค้าขายดอกไม้ครับ
เอาดอกใช่ไหม
ดอกไม้ไปถวายพระ ไปกราบพระ
ลาบเป็ดโฆษณาลาบเป็ด
ยี่สิบบาท โอ้นี่ก็ร้าน
ลาบเป็ดจ้า
ร้านลาบเป็ดมีต้ม
แก้วจ้าอ้อมเนื้อจ้า
ต้มหางหมู อ่า
ลาบเป็ดเป็ดขาวนะจ้าเด้อ
ห้าสิบบาทครับ บ่แพงได้หลายพร้อม ตลาด ได้
ต้มแซ่บขาหมูจ้าที่ส่องเลยค่ะ
เขยเมืองเฟื่องครับ
ฮะ
เขยเมืองเฟื่อง
เอากลับขึ้นมา
เลย
เมืองเฟือง
จังนี้จังมานำถ่วมเชียงคานน้ำโขง
เมืองเฟียง
ครับ
เอากล้วยมา
อันน้ำท่วม
มา มาอีกมือหนึ่งมาหอดได้นอนคืนหนึ่งแล้วก็เชียงคานมานำ
มาได้ไม่เดียว เอาข้ามไปฝั่งเราวะ
อืม
เอากล้วยฝั่งนั้นบอก
ครับ
แม่ค่อยเชียงคาน
เอาต้องเสิร์ชมึงเชียงข้านข้านอ่ะที่ทางข้างนั้นเขาจะให้เป็นกล้วยเด้ข้อข้าวสาร
เป็นกระทง
นี่ครับ
เป็นแบบง่ายๆเลยข้าวสาร
จิ้มเลยจิ้มสมัครแม่เลยค่ะ
แบบแบบแนวแนวกินแนวยังเขาใส่หลาย
แมน
เขาใส่อันระยะระยะไก่
ครับผม
กระทงกระทงแบบนี้
อ่าผมลงไว้แล้ว
อันนี้ง่ายง่ายแบบอัน ใช่ไหมง่าย นั่นแหละยาเงินได้ละสามสิบบาท
ได้ของครบแล้วครับ
จ้ะ
ไปครับพอกันมาเอื้อนเศร้าครับผม
พอกันมื้อเช้า
พอกันมาเอื้อนเศร้าครับ ไปวัดนำกัน ดอกไม้เต็มมือ
หมูข้าว หมูชั้นหนึ่งเจียวกับว่าชั้นหนึ่ง คันเฮ็ดใส่ไว้คันเว้าก็บ่ได้
<laughs> สวัสดียามเช้าๆอีกรอบหนึ่งครับผม ตอนนี้ผมก็มาฮอดวัดแล้วล่ะนี่ บ่รู้ว่าเพิ่นฮอดขั้นตอนใดบทสวดที่เท่าใดแล้ว เพราะว่าผมหากเลิกงานลงมาครับ น้องหงกับพี่สาวก็เข้าไปอยู่ในศาลาแล้ว มาแต่เช้าพุ่นละ มื้อนี้วันเกิดน้องหงเลยครับ ผมก็เลยสิมีเซอร์ไพรส์น้องหงอยู่มื้อนี้วันที่สิบเจ็ด กันยายนเนาะสิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ด ก็เลยจะได้ มีเซอร์ไพรส์ครับ บ่รู้ว่าสิน้องหงสิฮู้ตัวบ่แต่ว่าผมมีเซอร์ไพรส์ให้น้องหงอยู่ แต่เบิ่งนำกันครับว่าสิพาน้องหงไปไสเนาะ มีเซอร์ไพรส์ครับมีเซอร์ไพรส์ ไปตอนนี้เขาไปข้างในกันครับ ไปหาน้องหงกัน น้องหงว่าเอาโจกน้ำมาให้น้ำแน่เด้อมัน มาหยาดน้ำมาสั่นครับ บ่รู้ว่าสิมาทันบ่ <laughs> หากก็เลิกงานลงมานะผมของานยามคืนครับ ไปเข้าไปข้างในครับ กำลังสวด
แม่ค่ะนั่งนั่ง
เออ
อันนี้ก็ล่างถ้วย
ก็คือตั้งคุณนายเออ เออเอาไว้กันไปฮอดเดี๋ยวหนุ่มเดี๋ยวข่อยจะโทรบอก เราก็เห็นโทรมา
แต่เมื่อวานคือหนงนอนเลยเด้ เด็กน้อยอันเด็กน้อยกับยานนานนำก็ได้
ตั้งจิตตั้งใจเนาะ ต้นนี้
มาสาบ่ทันใส่บาตร
ถวายโดยเป็นปัจจัย
มาสาบ่ทันใส่บาตรบ่ได้ซื้อน้ำมาถวายพร้อม
บ่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารหวานข้าวครับ เออ สำหรับปัจจัยก็เริ่มแต่เริ่มแรกนะครับเด้อ แต่ว่าสิ่งสังฆทานสิ่งอื่นก็ ส่วนน้ำก็ถวายองค์สุดท้ายก็ได้เพราะว่าบ่ได้บ่ได้หิวใจ ว่าแล้วถือแล้วว่าว่าแล้วให้โรงเรียน เออหลวงพ่อกับหอ อำนวยพร
โสบาบานาโสโมเตตังโสกโนโสโมโหจะโสเยทังกัมมจาเลโสปทาเกนังกายกัมมังวาจากัมมังปาทาเกนังปาทาเกนังมโนกัมมังปาเนทิเตปาทาเกนาปาทาเกนานิกาตวาละลพันทันเท
หัวเลย
ปาราคิเนชยันโตโพธิยาโมเรสากยานังนาเทวาตโนเอวังตวังเวชโยโหเหชยาโสชยมังปะเรอาปาลาจิตาปังลังเกสีเสปานาเวโกปะเรอาภิเสเกตาปะโมทานาอากาปะโต
ว่ามันหลบมันบ่หลบมันบ่กัน
เอาวางกระทะ
เพราะว่าลบกูลบ
ไม่ไม่ อ๋อเด็กมือเด้โอ้ยข้าตัวเด้
ว่าลบลบลบกับว่าเอาลูกไป
ลบคนหนีแล้วบ้า
พอดีพอดีเลย พอดี ปักเบิ่งที่อย่างมา
ไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนี่นะมีคนไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนี่นะไปห่างๆจักหน่อยนะ
พอดีค่ะ
ยายพันยานลง
ไปย่างระวัง
ยายพันยานมื่นเพิ่นว่าอันค่อยๆย่างเลยล่ะ
ไปย่างระวัง
คนไหน คนเศร้านะ
เกิดได้เกิดได้เกิด
ได้เงี้ยหลังนี้ไหม
มันใกล้จะควบบนคนไป
ยังบ่ครบ
เอาว่าอยู่นี่สิว่าไปร้านบ่บ่ปิดบ่เปิดร้านติมื้อนี้
นั่งอบเปาะอยู่ เมืองนางกันนางอ่ะ
โอเค แล
เสร็จ้แล้วตอนนี้ก็ใส่บาตรแล้วแล้วเนาะ
ว จ้ะ
ก็มีแต่ว่าตอนเพิ่นตอนเพลเพิ่นจึงบอกให้มายายข้าวสากเนาะ เอาไว้นี่แล้วยายอันเท่าเอามาเบิดแล้วอันอยู่ในอันนี้แหละเพราะว่าพอยามยายจึงมาเอา ห้องอันห้องอันครบคนสองถุงละซ้ำสี่ยายถุงบักใหญ่
นะครับเดี๋ยวพาน้องฮงกลับไปบ้านจะข้าวกันไปกินข้าวกินยากันครับ
อ่ะ กินข้าวกินยาก่อน
แล้วก็สิพาน้องหงไปเซอร์ไพรส์ครับมีเซอร์ไพรส์น้องหงน้องหงบ้านในหัวตัวอยู่ นั่งยิ้มอยู่นี่แหละ
เสื้อผ้ายัง
ใจจีเซอร์ไพรส์ยังเลย
ไปกินข้าว หิวข้าว
จ้ะ ไปกลับบ้านก่อนครับไปมาข้าวสากไปยายกันบ่
จ้ะตอนอันตอนเพลแล้วเพิ่นสันเพลจึงยายข้าวสาก
จ้ะ กลับบ้านกลับบ้าน
เอ้า เพิ่นเรื่องของเขาสิยายอยู่ไสอะ
ใหญ่น้ำกำแพงวัดก็ได้ กลับมายายข้าวสาก กลับเข้า
กลับมายายข้าวสากกินข้าวกินข้าวแล้วเฝ้าเอายามกินอันทั้งรถ
หยาดย้ายถ่าย
จ้ะ
กลับมายายข้าวสากแล้ว นะคนกลับมาเต็มคือเก่า
น้องหงก็เฮ็ดให้ เฮ็ดให้พ่อกับแม่ทางลาวน้ำเนาะ
จ้ะ
สองห่อ ลูกเคยให้กินติ
<laughs> ใช
โอเคแล้ว
่
โอ้สติ๊กอีหยังคือมาอยู่
คนหน่อยเรียนมาเหรอ ไปลงไปกัน
หมอใหม่ว่าไง
ไม่
ปาดไปเรียบร้อยอยู่ในบุญได้แคปซูลใส่แจก
<laughs> ครับ ไป ไปแล้ว ย่าอยู่ไหนล่ะ
ถอดรองเท้าไปเลยย่าเขาเหยียบ
เข้าไปเลย
แปะใหญ่เขาเกือบใหญ่เขา
อืม การฟ้า
พี่ฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอสจี
สวัสดีครับ เอฟ ซี เลย คนหลายค่ะครับคุณนะเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศด้านใน
จะกินน้ำ
เอาอยากกินน้ำยังไง
จะกินน้ำ
กินไหม อ่ะน้ำนี่นั่นนะของออเดอร์ก๊อกอยู่ เอาให้กินก่อนเลย
เดี๋ยวน้ำเรากินกันเหรอ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต
น้อยๆนี่เป็นตะไปง่ายก็มูได้นี่
ไปยัง นะครับออกมาแล้ว นี่ ที่ยายเห็ดไปเมื่อวานนี่ครับ
ใช่
จากฮอบุนี่เนาะยี่สิบพุ่นละ
หก โมเมนต์ยี่สิบดอกยันไก่
ย่านไกลอยู่
เพราะว่าของบอก ของบอกเก็ตเพื่อ้
โอ ขี่รถต่ำรถมอไซค์เขาเจ้าล้มแล้วพ่อใหญ่ ไปเอายายให้เรียบร้อย
ของของยี่ไว้ใส่
เอาไว้ขางกำแพงก็ได้
แล้วก็ของพี่จะอึดเอาดึกเอาคำแพงบ่
จะว่างเนี่ยว่าถ้ากำแพงก็ได้นะ ไปน้ำก่อนแม่ไป
ก็ต้อง
อันนี้ของตากับของน้ำมอน ของของว่างน้ำกำแพงบ่
เออว่างใส่ก็ได้ว่างไหนก็เอื้อนเอายายออกข้างนอกนั่นเพราะ
อืม
พระเจ้าเขามาบ่ได้
ครับ
บ่บ่ได้จุดธูปบ่ จุดน้ำกันนี่ก็ได้ลูกก็เอื้อนเอาซื้อเอา เพิ่นมากินน้ำกันก็ได้
โทรศัพท์มา
เอาเอาไปยาย
ทำความสะอาดเองนะเดี๋ยวนี้
ไปยายเอื้อนเอา ลูกมันเรียกก็ว่าจักทางจักทาง
เอาไป บูไปก่อน
เป็นยังไงก็มาปวดเรื่องเราวะ
โอ้ยเอาเราก็วัด
อ่าสิเปิดทางให้
อ๋อจะคอยเอานมคอยก็ลืม
อายบูไปก่อน
เอาพ่อขอ
ขอทางไปแน่เด้อ ขอทางแน่
นี่บ่ครับ
พ่อเขาแยกก็เอาไป
ไปใหญ่คนเพิ่นสิบ่ได้จังมัน
นี่มาทางนี้ก็ได้นี่ว่างนี่ก็ได้นี่
เอาคือเต่งไว้บ่
แมน ซื้อว่างเลย เอาเยอะมากเด้อ
เด้อ
เออพ่อกับแม่เฒ่าเด้อ
น้องหงเฮ็ดให้พ่อกับแม่ครับ ว่าอยู่ลาวบ่ได้เฮ็ดเนาะอ้ายกับน้องก็บ่ได้มาเฮ็ดให้
โยนแบงนอกมันบ่
โยนเล่นบ่แม่
โอ้ข้างลงไปน้ำมันน่ะลูกเพิ่นมันเอาน้ำมันนี่ล่ะเอื้อนเพิ่นเอาเอื้อน
อืม เอิ้นเอาเอิ้นชื่อพ่อกับแม่มา แล้วก็ผู้เฒ่าที่บ่อยู่แล้ว
มาและไปอ่ะ มาและ น่าเอาทำเสื้อ โอ้ ดาดน้ำก็ดาดไปต้นไม้แล้ว
ตายากเรา
บ่ได้ซื้อเครื่องตัดหญ้ามาถวายเพิ่นบ่
น่าจะเจอตายากบ่มีญาติให้มากิน
เพิ่นมาตัดเอง
เพิ่นเฮ็ดเองบ่เพิ่นตัดเองบ่ บ่เที่ยง
ผู้อยู่ก็ยากเวียกบ่แห้งแล้วไหม
เออซื้อให้อยู่ติเจ้าตัดเอาเองบ่
ครับ
ว่าเป็นตายากไปได้ พระก็สิบ่หนีเบิดได้ใส่บาตรตัดเองอยู่นี่
เอาน้ำนี่ไหมหง บ่อยากให้เพิ่น
ญาติเยอะญาติที่พี่บ่แม่นบ่
ยาที่พี่
นั่นฟ้าถามว่าทำอะไร ไม่ไปก็ได้
นะครับบรรยากาศอยู่วัด บุญข้าวสาก ยายเขาให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายพุ่นละ
ยาย
ทวดธาตุ
กลับตาหรือยังเนี่ย
ม่วนน่าลืมเหล่าขาวอ่ะ เออคักเออ
ไปอัน ไป
วัด บ้านนาคำน้อยครับ
ไม่เอาไปแต่ยางไปไกลมันจืน
เออนี่ยางอยู่แถวนี้แถวหุ่มๆเนี่ย
ที่หอดกันไปเลยไปน้องกัน
มันจะล่มอย่าดึงกัน
อันนี้แม่ธรณีย่ายให้ยาไปยามัน
อย่าลากกันเดี๋ยวมันจะล่ม
เอายายสักคนจังเก็บเอาบ่ป้า
ให้
ยายเบิด
เออให้เพิ่นกินสักก่อน
ย่านบ่ได้เอาแม่นบ่นี่
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอายาน้ำนี่
เอา
ยาแล้วเอิ้นเอาลงเรียกเขามายา เอาเนี่ยมาจุดเทียนจุดธูปแม่
ไปที่บ่ได้ออกมาเลย
ไปอยู่ในหันละ
ใหญ่เร็วได้กินท่านบ่ท่านได้ตีกลองอีกบ่ได้กิน
ตีกวางไล่กันเนี่ย อยู่ในกระตาไปใส่
อย่าเอาอย่าน้ำไหม
บ่มีกับไตเทียน นั่นเทียนอะไร
นั่งพากันย่างไปเล่นนั่น
นั่นน้ำยายหุ่นยักดอกหุ่นไป
พาน้องย่างไปเล่น
หืม
ธูปแม่แม่
ย่างดอกเลย
เอาธูปน้ำยายน่ะนะ
อ๋อ
จะไปตากแดดเด้อลูก
เทียนได้แล้วแดงจะทูบ ทูบดอกหนึ่ง
อืม
น้ำ
ลงบุญเล่นมาในวันพาได้ไหมเอาก่อนบ่ได้
โอ้
ก่อน
เอาเสียบลงหันแล้วก็เอื้อนเอา
เออ ใส่บาตรก็ยังถือมานั่นดินะแย่งเลย
เออแล้ว
ถือไป
ออกไปสักสักคนละ เย็นเดี๋ยวหาขามลูกร้านอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำรวย
โอ้โห
เสร็จแล้ว
จำจำจำนะ
เสียงตีกลองก็ต้ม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 
ไปหาหาไปลูกหลาน ไปไป
เบิดยกแล้ว เบิดยกแล้ว รอยกที่สอง
โอ้ยตัวเอง
เดี๋ยวเราจะอ่านห้องจะขออัน
ไปมีฟ้ามา ครับผู้เพิ่น น้อง
ไปใส่น่ะ
ไปแล้วทีนี้
ไปใส่น่ะไม่ให้ไป
รอนี่ก่อน
เอาเขาในบ้านบ่ พิษ มาออกจากวัดมาแล้วครับ เอาไอ้ ห่อเขามาใหญ่น้ำเฮือนเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะ
ให้ ผีบรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทาง แล้วเดี๋ยว โอเค
เอาละ
นี่วางไว้ใต้ศาลก็ได้
เอาเด้อห่อข้าว
เอามายาให้เราเด้อ หลายผู้หลายคน
ห่อข้าวมาให้
ให้ผู้อยู่บ้านอยู่เมืองนี่แหละอยู่เฮือนนี่แหละ
สมพักษา อ่ะ
จ้ะ ไป เอาไปไว้เฮือนยายอีก ห่อหนึ่งครับแล้วก็สิ พากันเอา
เอาไปไว้นา
แมนเอาไปให้แม่ไว้นะจ้ะไอ้จะล็อกประตู
ในห้องล็อกเลย
ล็อกเป็นบ่ อืมเห็นบ่ประตูมันไหล ล็อกประตู